มาเลยมาเลยมาเลย
และนี่คือผลงานของทีมไทยที่คว้าแชมป์ได้ถึง 3 ครั้ง สุดยอด พวกคุณรู้ไหม อะไรที่ทำให้เรามีศักยภาพคว้าแชมป์ได้ถึง 3 สมัย ตอบได้ดี และเพื่อที่เราจะรักษาบัลลังก์แชมป์ของเราไว้อีกครั้ง เราต้องดีกว่าเดิม และนี่คือเหตุผลที่ทุกคนมาอยู่ที่แคมป์พิเศษที่นี่ พวกคุณลองบอกมาว่าพวกคุณเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
อ้าวไม่ติด เอาอย่างนี้ก็ว้าวุ่นดิ
เร็วหน่อยดิวะ แล้วสายชาร์จมึงไม่เสียบเหรอเพื่อน
พวกเราทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ Free Fire World Series 2021 สิงคโปร์ และแชมป์ Free Fire World Series 2022 ไทยแลนด์ตึงไหมครับจารย์
ตึงจัด แล้วทีมนั้นมีแผนอะไร
มีแผนอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เรามีดิว
สุดยอด แล้วนั่นน่ะ
เวรละ
เอาดิ
ชิบหายละ การที่คุณเป็นน้องใหม่ในวงการ ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะสู้ใครไม่ได้ ถ้าคุณให้ค่ากับตนเอง มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ รักและเคารพตนเอง นั่นหมายความว่าพวกคุณชนะแล้วครับ พวกผมทีม CG น้องใหม่มาปีนี้เป็นปีแรก
ตอบได้ดี แต่นั่นยังไม่พอ พวกคุณจะต้องเป็นเลิศในทุกๆด้าน เก่งกาจในทุก skill เพื่อไปต่อกรกับนานาประเทศ ที่ทุกประเทศพัฒนาขึ้นมาอย่างมาก พวกคุณลองดูข้อมูลเหล่านี้ อะไรเรา ต่อ ทุกคนดู ชาติอื่นๆเขาแข่งๆทั้งนั้น ลาตินอเมริกาอย่างนี้ อินโดนีเซียอย่างนี้ ที่สำคัญที่สุดบราซิลเนี่ยเขาศึกษาเรามาอย่างดี รู้ทางเราตลอด แท็กติกเราเขารู้หมด มันรู้ได้ยัง
คนไทย Oh no! I mean, ไม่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 
เอามันออกไป
I love ส้มตำ I love ผัดผงกะหรี่
เอาเป็นว่าเราต้องดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่พวกคุณอยู่ที่นี่ พวกคุณทุกคนจะได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น
ฝึกอะไรอะครับจารย์
เพื่อให้เข้าใจในการแข่งอย่างถ่องแท้ ผมจะฝึกพวกคุณให้เหมือนกับพวกคุณ อยู่ในเกม อันดับแรก Ice Wall คือสิ่งจำเป็น คุณต้องกางให้ไวให้เร็วและมีประสิทธิภาพ เอ็งปาไปไหนวะ โอ้โห อย่างต่อมา ความไวต้องมีเพื่อหนีวงบีบให้ทัน ไป ไป ข้างหลัง หลังท้ายไม่ได้เว้ย ไปเว้ย เอาไอ้หนู อย่าเพิ่งหมดแรง ไป ไป หมดแรงก็เลย ไป ไป ยางกระโดดนี่ก็สำคัญ สามารถพลิกเกมได้เลย ต้องฝึกไว้
กูความสูง แม่จ๋าจะตกแล้ว
โอ้ย ปามาตรงนี้วะไอ้พวกเด็กเวร ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อม เร็วกว่านี้ เพื่อความเป็นเลิศในทุกๆด้าน เข้าใจไหม เข้าใจไหม สุโคยเนี่ย เมื่อคุณผ่านมันไปได้ ถือว่าพวกคุณพร้อมแล้ว และหน้าที่ของคุณ คือออกไปปกป้องของของเรา แชมป์ของเรา เอามันกลับมาให้ได้ บูยา บูยา
มึงทำอะไรกันอ่ะ ชัดเลย
มึงมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อยากช่วย
พี่เอกมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็จะมาตามพวกนี้ไปถ่ายรูปโปรโมท แต่โลเนี่ยมันเล่นใหญ่กว่า เอาไปได้ยัง ไปดิ
ร่วมเชียร์ให้เราคว้าชัยกลับมาอีกครั้งในศึก FFWS 2023 วันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 26 พฤศจิกายน